เชิงบริหารกับข่าวสารสุดสัปดาห์นะครับกับประเด็นคดีแถลงการครั้งสุดท้ายที่ศาลโลกคำตอบสุดท้ายคืออะไรเสียดินแดนหรือไม่อะไรเป็นตัวชี้ว่าเราชนะหรือเราแพ้นะครับช่วงนี้เปิดสายให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับที่ 02 960 2133 ถึง 34 นะครับ ประเด็นที่เรามีการคุยกันถึงเวลานี้ ท่านก็จะได้ทราบข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าการไปแถลงการนั้นเป็นขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการแต่ว่าในส่วนของการเลือกแนวทางการต่อสู้ เราเลือกแนวทางถูกต้องหรือไม่ประเด็นแห่งคดีถูกต้องหรือไม่นะครับนี่เป็นประเด็นที่พี่น้องสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับที่ 02 960 2133 ถึง 34 ครับ 2133 ครับ 21 ครับเชิญครับ ยังอยู่ในสายไหมครับ ครับยังไงท่านต่อเข้ามาใหม่นะครับ แต่นี้ถ้าเราจะมองถึงประเด็น ที่พี่น้องประชาชนดู อย่างตื่นเต้นเดี๋ยวเราวางสายก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินแล้วครับจากเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสี่ท่านค่ะ
ครับ
ค่ะดูการถ่ายทอดแถลงปิดคดีใครจะชื่นชมทีมไทยก็แล้วแต่ส่วนศรีรัฐเฉยๆรัฐบาลไทยเอามือไปซุกหีบทำไม
ครับ
ง่ายๆไม่ทำโดยการปฏิเสธอำนาจศาลโลกตามที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินก็ต้องก้ำกลืนตกบันไดพลอยกระโจนส่วน5นายทหารใหญ่ก็ตั้งโต๊ะแถลงให้ประชาชนคนไทยอยู่ในความสงบเพราะจะเสียรูปคดี
ครับ
พวกเราก็สงบอย่างมีสติถ้าเสียดินแดน 4.6 รวมทั้งผลประโยชน์ทางทะเลทหารทั้ง5ก็ดาหน้าออกไปปกป้องดินแดนก็แล้วกันอย่าอยู่แต่ในห้องแอร์หนูชมการถ่ายทอดสดทางช่องดาวเทียมที่เจ้าของลงสมัครผู้ว่ากทมค่ะเพราะมีนักกฎหมายระหว่างประเทศทั้งสองท่านมาวิเคราะห์ตลอดรายการถ่ายทอดสดทั้ง4วันคืออาจารย์พานุมาตร ม.สุโขทัยอาจารย์มรกต ม.ธรรมศาสตร์ฟังแล้วดูมีเหตุผลค่ะ และวันสุดท้ายทั้งสองอาจารย์ก็สรุปว่าศาลโลกรับไปก่อนแล้วจำหน่ายคดี
ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆอะนะคะอาจจะยกคำร้องไม่ได้เพราะขึ้นศาลทั้งสองฝ่ายถึง4วันถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆจำหน่ายคดี ก็ถูกใจท่านชัยวัฒน์ละค่ะและแนวร่วมประชาชนคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินทุกท่าน และข้อที่2อาจารย์ทั้งสองท่านบอกว่าไทยไม่เสียดินแดน
ครับ
4.6 ตารางกิโลเมตรและผลประโยชน์ในทะเลเพราะแผนที่ประกบกันทั้งสองประเทศกัมพูชารุกไทยจริงๆแต่บางส่วนไทยก็ล้ำเข้าไปส่วนนี้แหละที่จะเสียดินแดนนิดหน่อยจะเรียนถามท่านไพศาลว่าระหว่างเสียดินแดนรอบปราสาทนิดหน่อยกับขึ้นมรดกโลกร่วมกันกับขึ้นมรดกโลกร่วมกันอย่างไหนดีกว่ากันคะถ้าที่หนูพูดทั้งหมดนี้ผู้ใหญ่ไม่พอใจหนูขออภัยเราก็ปฏิเสธอำนาจศาลโลกต่อไปสู้กันต่อไป
ครับ
รออีก 5-6 เดือนข้างหน้านี้ ระหว่างรอคำตัดสินศาลโลกศรีรัตน์ก็ต้องการให้กำลังใจผู้ใหญ่ทุกท่านประชาชนทุกคน รวมทั้งให้กำลังใจตัวหนูเองด้วยค่ะ แล้วท่านไพศาลพูด 9 ข้อเมื่อสักครู่นี้ขอให้ท่านลงในคอลัมน์สิริอัญญาแนวหน้านะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปติดตามอ่านทีนี้ประเด็นที่วิธีการคุยครับ
คือความเห็นเนี่ยก็ออกความเห็นกันไปนะครับความเห็นของอาจารย์สอนกฎหมายกับความเห็นนักกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะความเห็นของทนายความนะครับ
ครับ
เพราะความจริง100 ส่วนเนี่ยเมื่อขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ยอาจจะใช้แค่10 ส่วน ไอ้ที่90 ส่วนถ้าไม่ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้หรือไม่กล่าวอ้างเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับในทางคดี
ก็ตกไปครับ ครับ
ทีนี้ผมเองก็อยากจะภาวนาให้สิ่งที่ผมคิดผมเห็นในเรื่องนี้ผิด
ครับ
เพื่อประเทศไทยจะได้ไม่เสียดินแดนขอภาวนาเถอะถ้าภาวนาได้เนี่ยขอให้ศาลยกคำร้องของเขมรเสีย
ครับ
ผมเห็นว่าผมเห็นผิดในเรื่องนี้
ครับ
จะเป็นคุณแก่บ้านเมืองมากกว่าที่ผมจะมีความเห็นและถูกต้องขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ อาจารย์เห็นว่าถ้ากรณีเราไปรับแล้วแม้ว่าศาลจะยกคำร้องแต่ท่าทีหรือความเข้าใจรัฐบาลไทยกับท่าทีของผู้นำเหล่าทัพเนี่ยเข้าใจว่าเราเสียไปแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
05 เนี่ยตรงนี้อาจารย์จะบอกยังไงครับ
ค่ะ ก็ปัญหามันก็ยังค้างอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องหาทางแก้ปัญหาอย่างที่ว่าค่ะคือถ้ารัฐบาลไม่เปลี่ยนความคิดแล้วเรายังเห็นว่าเนี่ยการกระทำที่เป็นพฤตินัยเนี่ยก็คือการรับแผนที่1:200,000ซึ่ง
ครับ ครับ
คือเนื่องจากอย่างนี้
ไม่เป็นจริง
ครับ
อาจารย์ฝ่ายกองทัพหรือฝ่ายทหารเราเนี่ยถูกหลอกสองเรื่อง
ครับ
ผมตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดผมคบทหารมาก หนึ่งถูกหลอกว่าคำตัดสินปี
เนี่ยครับครับ
2505เนี่ย ตัดสินให้เราเสียดินแดน ซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวข้องเลย
ครับ
โดยไปบิดเบือนคำแปลเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศนี่นะครับบิดเบือนการแปลว่า ศาลพิพากษาว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในดินแดนอันเป็นอธิปไตยของกัมพูชา
ครับ
ซึ่งที่ถูกต้องเนี่ยเมื่อแก้ใหม่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ปราสาทพระวิหารเป็นอธิปไตยของกัมพูชาซึ่งต่างกันคนละโลกเลย
ครับ ครับ
ทำให้ทหารถูกหลอกมาตั้งหลายสิบปีว่าดินแดนรอบปราสาทพระวิหารนั้นเป็นดินแดนที่ถูกตัดสินไปแล้ว
ครับ
ไม่ได้ตัดสินเลย ผมเชื่อผู้ใหญ่บางคนในกองทัพเนี่ยเพิ่งมาทราบเรื่องหลังจากที่เราพูดกันในรายการนี้แหละ
ครับ
ว่าเจ้าคุณอรรถการีนิพนธ์ว่ายังไงรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์คัดค้านว่ายังไงศาลยกคำร้องยังไงคดีเหลือแต่อะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นอย่างนั้น
เพราะศาลตัดสินเฉพาะตัวปราสาท ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับดินแดนต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนเลยเป็นพื้นฐานเพื่อที่จะได้ไม่ต้องถูกหลอกสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณยายครับ
ท่านอาจารย์หม่อม ท่านพลโทกนกท่านไพศาล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ได้เลิก
ครับ
ค่ะ คุณยายก็ เห็นด้วยกับท่านไพศาลกับทุกๆคนนั่นแหละ
ครับ
ทหารต้องรีบปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่ศาลโลกจะพิจารณา พวกเราภาคประชาชนก็ต้อง ร่วมมือกัน ประกาศไม่รับศาลโลกเพราะว่าคุณยายได้ไปเรียนปี 2500 กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ตามประวัตินะคะ ได้ขึ้นไปพบเขาพระวิหารเป็นคนแรกเพราะว่า ท่านถูกแต่งตั้งให้มาครองนครอุบล
ครับ
ยายได้เรียนยายได้ขึ้นไปดูถ้ายายไปสู้คดียายจะตอบได้ชัดกว่าท่านทูตอีกท่านทูตเป็นข้าราชการในรัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านก็จะต่อสู้ได้ยังไงล่ะ
ครับ
ตอนไปต่อสู้ก็ยังเป็นข้าราชการอยู่ สู้ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นทหารต้องปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เลยตอนที่เรายังมี สิทธิ์ในผืนแผ่นดินของเราเพราะว่า 4.7 ตารางกิโลเมตรคือป่าเฉลิมพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะขอให้ปฏิบัติหน้าที่คุณยายก็ไปไม่ได้ก็จะส่งเงินตามที่มีความสามารถไปสนับสนุนเรื่อยๆขอพี่น้องจงช่วยกันเหมือนคำประกาศของท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะเรายังยึดมั่นเขตแดนของเราตั้งแต่รัชกาลที่ 5 คดีนี่ก็ตัดสินให้เขมรตั้งแต่ พระวิหารแค่นั้นนะคะแผ่นดินที่ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ก็เป็นแผ่นดินของเราเพียงแต่ท่านจอมพลสฤษดิ์มีมนุษย์ธรรมเลยกั้น ลวดหนามเอาไว้ให้เขมรขนซากปราสาทหนีก่อนแผ่นดินคือของเราขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณยายประมวลรักษาสุขภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญของการต่อสู้เพราะจริงๆในแง่การต่อสู้เนี่ยมันมีความ
ครับ
ชัดเจนในเรื่องข้อมูลพื้นฐานอยู่ระดับหนึ่งว่า
อืม
คำพิพากษา05ไทยไม่ได้ยอมรับ และสงวนคำแปลคำสงวนสิทธิ์ไว้ พร้อมที่จะขอเอาคืนในอนาคต
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่ชัดเจนในเบื้องต้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราเสียไปแล้วทั้งปราสาททั้งดินแดนแล้วก็อธิบายต่อไปจนถึงขั้นตอนรัฐบาลขั้นตอนการปฏิบัติก็ยาวเลยใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ส่วนที่เป็นเรื่องของ
อาจารย์ได้เลิกคือเราเรื่องนี้เราต้องตั้งต้นให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
ประเทศไทยกองทัพไทยประชาชนไทยรัฐบาลไทยเนี่ยควรจะยึดให้มั่นว่าการปักปันเขตแดนเนี่ยกระทำกันแล้วเสร็จในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5 ปักปันไว้อย่างไรแค่ไหนต้องเอาตามนั้นครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านทั้งสี่
ครับเชิญครับ
ครับ จากที่เราติดตามรายการมาโดยเฉพาะช่อง 13 สยามไทยให้ความรู้เนี่ย คือเราประเมินถูกแล้วครับว่าเขาสู้จริงหรือไม่จริง เขาไปเล่นละครให้เราดูแล้วครับผมเชื่อว่าพิธีกรทุกท่านก็ทราบดีเหมือนกับที่ผมทราบเพราะผมทราบจากท่าน
ครับ
สรุปได้เลยครับขายชาติแน่นอน และโดยเฉพาะท่านไพศาลพูดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเพิ่งรู้เนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งทำอะไรอยู่ครับเลี้ยงนกเขาเหรอครับ ท่านมีอำนาจหน้าที่ที่รับผิดชอบ มีความสำคัญมากต่อบ้านเมือง ท่านเพิ่งทราบเลยครับ ผมว่าท่านใช้ไม่ได้นะครับ และโดยเฉพาะนะครับอย่าไปให้ความหวังเลยครับเพราะว่าฝูงราชสีห์ มีหมานำอยู่ครับ
ครับ
อย่างดังกับที่ท่านไพศาลเคยพูดไว้ สวัสดีครับ
ครับ ก็ถือว่าเรื่องนี้พี่น้องประชาชนท่านตอบได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับระดับหนึ่งว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้การต่อสู้เป็นลักษณะแบบไหน แต่มีอันหนึ่งที่เป็นคำถาม และอาจจะยังไม่ได้มีการตอบก็คือที่นักวิชาการบางคนพูดว่ายอมเสียดินแดนเล็กน้อยเพื่อชนะคดีตอบยังไงครับตรงนี้
มันไม่ใช่เรื่องของความคลาดเคลื่อนของแผนที่นะคะแต่เป็นเรื่องของการเอาตัวเราไปผูกพันเอาประเทศไปผูกพันกับแผนที่
ครับ ครับ
นะคะแล้วเมื่อพิสูจน์ว่าแผนที่นี้ไม่เป็นคุณต่อแผ่นดินเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ จะเท่าไหร่คะ 3.5 หรือ 4.6 ใช่ไหมคะมันคือ
ครับ
1.8 ล้านไร่บวกกับอีก17 ล้านไร่
นักวิชาการเนี่ยควรไปยึดมั่นในการปักปันเขตแดนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
5ทรงกระทำโดยยอมเสียมาลาดพระตะบองศรีโสพลนั่นแหละเป็นหลัก
ครับ
ไม่ใช่มายึดถือไอ้แผนที่1:200,000ของเขมรเป็นหลักตาม MOU
ครับ
2543 จะเป็นแม่ยกใครรักใครอย่าไม่ว่ากันแต่อย่ารักคนนั้นรักพรรคนั้นให้เกินชาตินะครับ
มันถือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการต่อรองว่าจะมากจะน้อยแต่เป็นเรื่องว่าจะเสียทำไม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้ายึดถืออย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเสียดินแดนที่เราไม่ควรเสีย
มัน ค่ะ ค่ะ
นอกจากเราไม่ควรเสียแล้วเนี่ยเสียมาลาดพระตะบองศรีโสพลที่เราถูกเสียไปเพราะถูกเรือปืนบังคับเนี่ย
ครับ
มันเป็นโมฆะนักวิชาการพูดบ้างสิครับประเด็นนี้
ครับ สวัสดีครับสายต่อไปครับ
โหลสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
อยากให้ พี่น้องประชาชนทั้งหมดนี่นะคะช่วยกันรวมตัวให้หมดเลยค่ะมาไล่รัฐบาลชุดนี้ให้ออกไปให้หมดเลยค่ะ
ครับ ครับ
เอาไว้ก็เดี๋ยวจะเสียแผ่นดินเปล่าๆ
ครับ
เอาไว้ไม่ได้รัฐบาลชุดเนี่ยชั่วแสนชั่วไล่ให้หมดเลยเดี๋ยวชาวมุสลิมและชาวพี่น้องพุทธมุสลิมเนี่ยรวมกันเลยออกมาทั้งหมดประเทศช่วยกันไล่ให้ออกไปเพื่อที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียแผ่นดินของประเทศไทย
ครับ ครับ
เพื่อเห็นกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกคนเนี่ยฟังดูแล้วมันแบบว่ามันอยากจะให้รัฐบาลออกไปอยากจะช่วยให้ กัมพูชาทำไอ้อะไรนี่แหละเขาบริหารในคืนกลับมาเป็นของประเทศไทยเราเกิดในแผ่นดินใดเราต้องรักประเทศไทยให้พี่น้องทั้งพุทธมุสลิมช่วยกันออกมาให้เต็มเลยเต็มแผ่นดินหน้าเป็นล้านล้านคนเลยช่วยกันเอาคืนมาให้ได้เราอย่ายอมเสียในเมื่อเราเกิดมาชาติที่เราต้องรักชาติรักประเทศไทยให้มากที่สุดค่ะ ขอแสดงความดีกับท่านอาจารย์ไพศาลอาจารย์หม่อมและก็อาจารย์กนกอ่ะขอให้ช่วยกันเต็มที่ท่านอาจารย์ใจเลยช่วยกันดำเนินให้สุดถึงที่สุดของพวกเราเลยค่ะ
ครับ ครับ
ทำยังไงเราจะต้องได้แผ่นดินเราคืนมาอย่ายอมเด็ดขาด
ครับ ครับ
พวกเราต้องช่วยกันอย่างเต็มที่เลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
อาจารย์ครับ
ว่ายังครับ ครับ
นักวิชาการที่บอกว่ายอมเสียนิดหน่อยเนี่ย
ครับ
ผมถามว่า ถ้าเป็นบ้านของเขาเป็นดินแดนเป็นที่อยู่ของเขาล่ะเป็นที่ดินของเขาเขายอมเสียไหม
อืม
ถ้าเขายอมเสียเนี่ยนะครับ ให้ประชาชนใครไม่มีที่อยู่อาศัยก็ไปอาศัยอยู่ได้เลย
ในพื้นที่ของเขา
ใช้ประโยชน์ร่วมกันก็ไปสร้างร้านค้าสร้างอะไรได้เลย
ครับ
นะครับแต่เขาพูดมาเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเขาถือเห็นว่าไม่ใช่ของของเขาเนี่ยครับ
อย่างนี้มันไม่ได้พูดแบบอาจารย์มันพูดแบบอาเจียน หรืออาจมไปทางนั้นน่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ท่านทั้งสี่นะครับ
ครับ
ท่านได้เลิกท่านไพศาล อาจารย์หม่อมและก็ท่านพลโทกนกนะครับ ผมจะปรึกษานิดนึงสมมติว่าเราไป ฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมฮะว่าอภิสิทธิ์เนี่ย ส่งไปขึ้นศาลโดยที่ว่า ไม่ได้ไปผ่านรัฐสภาตามมาตรา190อะไรเงี้ยได้ไหมครับ ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมติว่าจะมีคนไทยไปฟ้องร้องคุณชวน ว่าเป็นคนเป็นข้อหากบฏเนี่ย แบ่งแยกแผ่นดินอะไรนี้ได้ไหมครับ
ครับ มีสองประเด็นนะครับครับสองประเด็นนี้ครับ
ครับมีสองประเด็นนี้ให้อยากจะเรียนถามนิดนึงครับ
ครับท่านใดจะตอบดีครับ
เป็นกฎหมายผมตอบให้กันแล้วกันถ้าจะไปกล่าวหารัฐบาลชวนว่าไปทำ
<laughs> ครับ
MOU 2543 เนี่ยไปกล่าวโทษจะดีกว่า
ครับ
นะครับอย่าไปนั่นเพราะมัน ต้องไปกล่าวโทษนะฮะทั้งปปช.และตำรวจได้นะครับ
ครับ
ส่วนผลคดีก็ ติดตามดูกันไป
ครับ
เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นส่วนการจะส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เอาประเทศไทยเข้าสู่ศาลโลก
เป็นโมฆะ
เป็นโมฆะหรือไม่เนี่ย
ครับ
เราประชาชนส่งเรื่องไปเองไม่ได้
ครับ
ต้องไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่ก็ร้องปปช.ให้ดำเนินคดีนั่นแหละ
ครับ
สองทาง
ครับคงได้คำตอบแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมขอ
ท่านปิดเสียงทีวีก่อนนะครับ
เรียนถามนิดนึงนะครับ
ครับ
ว่าไอ้หลักเขตที่ปัก ระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเมื่อปักแล้วมีพิกัดไหมครับ
อ๋อมีครับพิกัดมีอยู่แล้วครับ
แต่ทีนี้เมื่อมีพิกัดเราก็ต้องหาหลักเขตได้สิครับ
ครับ
เหมือนกับ ถ้ามันมีพิกัดแล้วเราหาหลักเขตได้แล้วมันมานั่งเถียงกันอยู่ทำไมล่ะครับไม่เห็นมีใครยกประเด็นนี้มาพูด
ครับ
ถึงหาว่าเขาล้มมวยอะไรครับ
<laughs>
ล้มมวยไม่ได้แล้วครับเราก็ต้องเอาข้อเท็จจริงตรงนี้เอามาแสดงดีครับ ถ้ามันมีพิกัดมันมีเส้นและเส้นรองแล้วเนี่ย
คือประเทศไทยทำแผนที่1:50,000 มาตั้งหลายสิบปีแล้วนะครับแผนที่1:50,000บริเวณแนวชายแดนนั่นแหละก็ใช้พิกัด
แล้วไอ้หลักเขตมันจะหายไปไหนได้ยังไง
ที่ปักปันเขตแดนในสมัยรัชกาลที่5นั่นแหละ
ครับ
ครับผมขอ
แม้การประกาศเขตอุทยานแห่งชาติพระวิหาร
แค่นี้ครับ
ปี 41นี่นะครับก็ได้ใช้แผนที่1:50,000เป็นเกณฑ์
ครับ ครับ
ซึ่งก็ได้ทำในพิกัดตามที่ปักปันเขตแดนในสมัยรัชกาลที่5นั่นแหละแต่นักการเมืองเนี่ยมันเลิกล้มหมด
ครับ ก็คือเรื่องหลักเขตเขาไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเขาไปใช้หมุด GPS มันก็เลยกลายเป็นเรื่องไม่อยากพูดถึงให้เป็นประเด็นแต่พิกัดมีอยู่แล้วตั้งแต่สมัย
หลักเขตเนี่ยฮะหลักเขตที่1ถึง73เนี่ย
ครับ
เกิดจากคณะกรรมการ2ฝ่าย
ทั้งไทย
นะครับทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ย
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสสยาม
นะครับ มาทำในปี 1909 1909เนี่ยครับปักเป็นหลักไม้แล้วบันทึกช่วยจำไว้จะมีบันทึกว่าหลักที่1ห่างจากต้นเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่เป็นอะไรเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับนี่เขาจะใช้อย่างนี้เพราะสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มี GPS ยังไม่มีอะไร
ครับ
นะครับ
ก็ใช้พิกัดเท่าที่สามารถจะกำหนดหมายกันได้ครับ
พอ ครับ พอคศ1919เนี่ยก็มาทำเป็นหลักปูน
ครับ
นะครับทำเป็นหลักปูนก็บันทึกเพราะฉะนั้นการบันทึกเนี่ยเราก็ต้องถือว่าครั้งสุดท้ายก็คือหลักปูน
ครับ
นะครับที่จะทำ
งั้นมีถ้าจะมองว่าการกำหนดหมายตัวนี้ก็คือพิกัดที่มีการตกลงกันนั่นเองเมื่อลงแผนที่แล้ว
ใช่ ใช่
ก็จะเป็นไปตามนี้
ใช่ครับแต่ทีนี้ว่าลักษณะภูมิประเทศมันเปลี่ยนไปคือต้นไม้ต้นใหญ่ที่เขาอ้างไว้ในอดีต
ครับ ครับ ครับ
อาจจะถูกทำลายถูกตัดไป แล้วก็มีการขยับหลัก
ขยับครับ
ขยับไปขยับมาเพราะนั้นมันก็เลยต้องไปหาว่าไอ้ของเดิมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ก็คือสามารถพิสูจน์ทราบกัน
ใช่ฮะต้องไปพิสูจน์ทราบแล้วได้รับผิดชอบ
ได้ในภายหลัง ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายใช่ไหมครับกับการไปกำหนดตรงนั้น
ครับครับ ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
จากสมุทรปราการนะคะ สวัสดีท่านทั้งสี่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ชื่นชมท่านกนกอะค่ะภูมิใจในตัวท่านนะคะ
ครับ
ถ้ามีทหารดีๆแบบท่านทุกคนประเทศไทยก็คงจะไม่ต้องเสียดินแดนนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ตะกี้นี้ คุณศรีรัตน์ที่พูดนะคะไม่ได้ ติดตามข่าวตลอดนะคะ ที่เขาบอกว่าทหาร
ครับ
ที่ออกมาบอกว่าให้พวกเราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ ถ้าเรารวมพลังกันมากๆเนี่ย เราก็แบบ มันมีความคือว่าเราจะแสดงพลังนะคะ ว่าให้เขาอะรับรู้ว่าประชาชนไม่ยอมนะคะ จริงไหมคะ
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเห็นด้วยกับสาย แทบทุกสายนะคะ ที่ว่า พวกเราอะต้องรวมพลังกันนะคะ ต้องออกมาไล่จริงๆเลยรัฐบาลชุดเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือว่าเขามีอำนาจนะคะ ต่อเราไปฟ้องนู่นฟ้องนี้เขาก็ซื้อไว้หมดแล้ว
ครับ
ต้องออกมาอย่างเดียวละค่ะ ออกมารวมพลังกันนะคะ มันไล่อย่างเดียวอะค่ะ ทำให้เสียดินแดนแล้วก็มาเล่นดราม่าให้พวกเราดูว่าสู้ยังไงอะไร แล้วก็ไม่ได้สู้ตรงประเด็นที่แบบอาจารย์ไพศาลพูดหรือว่า อาจารย์ชัยวัฒน์พูดอะค่ะ
ครับ
คือว่ามันไม่ตรงประเด็นเลยแล้วก็ บางผู้ดำเนินรายการบางช่องนะคะออกมาพูดนะคะทั้งที่เคยเป็นพันธมิตรอะค่ะ
ครับ
บอกว่า MOU เนี่ยมีประโยชน์จะมีประโยชน์ยังไงล่ะคะเพราะว่า MOU ตัวเนี้ยไม่เกิดเราก็ไม่เสียดินแดนนะคะจริงไหมคะ
<laughs> นี่แหละครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็มาขึ้นศาลเนี่ยขึ้นทำไมถ้าคุณจะทำไม่ดีคุณขับไล่พวกเขมรออกไปตั้งนานแล้วไม่ต้องไปขึ้นศาลนะคะเราก็ รักษาอาณาบริเวณของเราแล้วก็เป็นกบฏด้วย รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกบฏแบบอาจารย์ไพศาลพูดที่ว่า คุณเนี่ยเป็นกบฏที่ว่ารัชกาลที่5เนี่ยปักเขตแดนไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วยแล้วก็เป็นอุทยานแห่งชาติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะต้องออกมาไล่อย่างเดียวค่ะไม่สามารถจะทำอะไรแล้วเพราะว่าชั่วช้ามากเลยต้องใช้คำนี้เลยค่ะ
ครับ
เสียทั้งทุกอย่างเลยไม่มีผลงานจะมาแถลงอะค่ะมีแต่ผลงานที่ชั่วๆได้ข่าวว่าเงินกองคลังของ หลวงตามหาบัวก็รู้สึกจะเอาไปแล้วไม่ทราบว่าอันนี้ แท้จริงยังไงช่วยบอกด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ
ครับด้วย
ให้สู้ต่อ
เนี่ย
กันครับ
ไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ฟังพี่น้องประชาชนตำหนิติเตียนในพวกแม่ยกที่หลังทั้งหลายเนี่ยที่เห็นแก่พรรคมากกว่าเห็นแก่ชาตินี่นะครับ
ครับ
ทำให้นึกถึงเรื่องผู้ชนะสิบทิศ
ครับ
จะเด็ดเมื่อครั้งหนึ่งก็ไปอยู่เมืองแปรเนี่ยตาละแม่กุสุมาก็มาเกลี้ยกล่อมให้ไปเข้ากับเมืองแปรให้ทิ้งตองอูเสีย จะเด็ดก็บอกว่าเกิดมาเป็นชายชีวิตหนึ่งเนี่ยจะรักย่อมรักชีวิตตัวเนี่ยเหนือกว่าสิ่งใดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ชีวิตตัวอันสุดรักเนี่ยก็จะยอมพลีเพื่อตาละแม่ได้
อืม
ครับ
ยอมตายได้
แต่ละแม่กุสุมา
กับ ผู้เป็นที่รักเนี่ยแต่แม้กระนั้นความรักตัวบวกเข้ากับความรักตาละแม่รวมกันแล้วเนี่ยก็จะเทียบกับความรักแผ่นดินตองอูนั้นไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นท่านแม่ยกทั้งหลายเนี่ยท่านจะรักพรรคนักการรักนักการเมืองไหนก็รักไว้เถอะแต่ขออย่าให้น้ำใจรักนั้นเนี่ยมันเหนือกว่าชาติจนกระทั่งเห็นว่าชาติเสียหายได้พรรคเสียหายไม่ได้อย่างนี้ก็ผิดแล้วล่ะครับ
ครับ ก็คิดว่าในส่วนที่พี่น้องประชาชนต้องการฟังคำตอบสุดท้ายโดยเฉพาะเรื่องของการแถลงการปิดคดีซึ่งเป็นกระแสอยู่ในเวลานี้นะครับก็คิดว่าน่าจะได้รับคำตอบอย่างน้อยก็ทำให้ท่านสามารถตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ ครับสายสุดท้ายนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ไพศาลสวัสดีอาจารย์หม่อมสวัสดีท่านพลโทกนกและสวัสดีอาจารย์ได้เลิกกรุงเทพลำปางครับ
ครับ ครับเชิญเลยครับ ครับ
คือผมมีเหตุผลอยู่ 2-3 ประการนะครับ 1. ถ้าเป็นไปได้นะครับ ยกเลิก MOU 43 อย่างเป็นทางการไปเลย เอาให้ชัดเจนเลย 2. ไม่ยอมรับติศาลโลกแล้วก็ออกจากการเป็นสมาชิกของศาลโลกอีกต่อไป คือแสดงให้สหประชาชาติรู้เลยว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลกมานานแล้ว ข้อที่
ครับ
3ถ้าเป็นไปได้นะครับ ท่านพลโทกนกขอกราบความกรุณาท่านนะ ใช้กำลังทหารเข้ายึดปราสาทและพื้นที่ทั้งหมดคืน ถามว่าข้อ3ทำไมผมจึงพูดเช่นนี้ ข้อทีจีนยึดทิเบตง่ะทำไมสหประชาชาติไม่ ลุมกันเล่นงานจีนบ้างล่ะ แล้วถึงเสร็จแล้วก็ใช้เหตุผลว่าทิเบตหรือไต้หวันหรือฟอร์โมซาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินจีนก็แล้วเขมรล่ะหรือใครจะมาเถียงบ้างว่าในยุค แต่รัชกาลที่หนึ่งมาถึงรัชกาลปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้เสียเขมรกับอีก6เกาะ ให้กับ ฝรั่งเศสหรือใครจะมาเถียงเราก็ใช้สูตรนี้แหละครับถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็เอ้าก็เขมรก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ
ครับ
นะครับอย่าว่าผมพูดรุนแรงแล้วขอกราบความขอความกรุณาครับทางเหล่าทัพกองทัพทั้ง3เหล่าทัพครับเท่านี้ครับขอบคุณทั้ง4ท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
อย่าว่าทั้งประเทศเขมรเลยนะครับเอาวันแค่3จังหวัดจังหวัดเสียมราฐพระตะบองศรีโสพลเนี่ย3จังหวัดนี้เป็นดินแดนไทยมีคนไทยอยู่อาศัย
ครับ
เคยมีผู้แทนราษฎรของ3จังหวัดนี้นะครับอยู่ในสภาไทยเนี่ย
ใช่ มีผู้ว่า อืม
แล้วเราเนี่ยเขมรเอาปืนมาบังคับจี้หัวเรา ให้ต้องยกให้เขาเนี่ย
ครับ
ไอ้ข้อตกลงนี้นะครับเป็นโมฆะนะครับจะกล่าวอ้างเอาเมื่อไหร่เนี่ยก็ควรจะรีบก็ควรจะทำเสียนอกจากไม่เสียแล้วสักวันหนึ่งต้องเอาดินแดน3 จังหวัดนี้คืน
คืนเลย
ถือว่าเป็นจังหวัดพิบูลสงคราม
จังหวัดพิบูลสงคราม
ครับอาจารย์หม่อมยังยืนยันเหมือนเดิมไหมครับว่ารัฐบาลต้องเปลี่ยนแนวทางในการต่อสู้และถ้าเกิดรัฐบาลไม่เปลี่ยนแนวทางเนี่ยประชาชนไทยทำไงครับ
เวลานี้รัฐบาลไม่ได้เปลี่ยนแนวทางแล้วค่ะนะคะชัดเจนแล้วนะคะทีนี้ก็ต้องขึ้น
ครับ ครับ หมดข้อสงสัยแล้ว
ค่ะต้องขึ้นอยู่กับ
ครับ
ส่วนอื่นๆนะคะคือประชาชนนะคะคือทหารคือภาคส่วนอื่น ในประเทศนี้
จะต้องช่วยกัน
ว่าจะช่วยกันจะทำอย่างไรดีนะคะก็จริงๆก็อยากจะบอกว่า
ครับ
ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยไปเกี่ยวพันกับคนเยอะแยะเลยตั้งแต่ปีจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 37 นะคะแต่ว่า
ครับ
37 เนี่ยยังไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวมาทำให้เกิด ความเลวร้าย
ครับ
นะความเลวร้ายมันมาเกิดเอา 43 นะคะ
ครับ
ไปคุยกันซะให้ดีค่ะทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็บอกว่า1
ครับ
ต่อ 2 แสนไม่เป็นคุณต่อแผ่นดินแล้วจะเอายังไงกันเอาเลยค่ะ
คือพี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจ
คือกองทัพเนี่ยต้อง
ชัดเจน
พิจารณาให้ชัดเจนก่อนว่าพวกคุณเนี่ย
ชัดเจน
ที่มีหน้าที่รักษาแผ่นดินหนึ่งประมาณปีละเป็นแสนล้านบาทมาเนี่ยคุณจะยึดถือแนวเขตประเทศไทยตามที่พระเจ้าอยู่รัชกาลที่5ซึ่งทหารทุกคนเรียนโรงเรียนนายร้อยทั้งนั้นแหละจะยึดถือหลักกันนั้นไหม
ครับ
หรือว่าจะไม่เอาที่พระองค์ท่านทำไว้
ครับ
แล้วมายอมรับไอ้ที่เขมรทำเอามาอ้างอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยคุณจะเอาอย่างไหนถ้าเอาอย่างแรกคุณต้องปฏิเสธ MOU 43 นะ
ครับ
ทีนี้อันถัดมาเนี่ยผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า เราอย่าไปวางใจที่นักการเมืองเขาหลอกนะว่าอีก6 เดือนศาลจะตัดสิน
ครับ
ก่อนที่ศาลจะประกาศเสร็จการพิจารณาเนี่ยศาลพูดว่ายังไง เนี่ยคนทั้งหลายอาจจะมองข้ามไป
ครับ
ผมเนี่ยเป็นนักกฎหมายฟังอย่างละเอียด ศาลบอกว่าศาลให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้คู่ความทั้งสองฝ่ายรอฟัง
ครับ
ว่าศาลจะกำหนดการอย่างไรต่อไป
ครับ
นั่นไม่ได้หมายความว่าศาลจะนัดตัดสินใน6
เมื่อไหร่
เดือนข้างหน้า
ครับ
ไอ้นักการเมืองมาบอกคนไทยว่าจะตัดสินใน6 เดือนข้างหน้า
ครับ
มันหลอกผมบอกเลยมันหลอกให้คนไทยตายใจครับ
ครับ
แล้วถึงวันหนึ่งตัดสินพัวมาคนไทยเตรียมตัวไม่ทันนะ อาจจะวันนี้วันพรุ่งหรือเดือนหน้าก็ได้ใครจะไปรู้พอเลยเวลาที่ให้ศาลกำหนด
ให้ส่ง
ให้ส่ง
แผนที่
ไอ้พิกัดแผนที่แล้วนี่นะครับ
ครับ
หลังจากวันนั้นไปแหละครับนั่นแหละโอกาสที่จะตัดสินเมื่อไหร่ก็ได้
เพราะฉะนั้นเวลาหลังจากนี้ พี่น้องสามารถเอาเหตุปัจจัยเหล่านี้มาประมาณการแล้ว สามารถหาถึงผลได้ว่าผลจะเกิดขึ้นอย่างไรแต่มี
ครับ
ครับ
คำถามที่พี่น้องถามว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่เปลี่ยนแนวทาง
ครับ
ประชาชนต้องจัดการรัฐบาล
ครับ
เมื่อกี้เสนอว่าท่านจะนำกองทัพไปจัดการ กับผู้ที่กระทำผิดไหมครับตามความเห็นท่าน
ผมเกษียณแล้วครับ
ดังนั้นในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้อยู่ในราชการแต่ทีนี้ว่ามันก็มี ทหารอยู่อีกหลายคนนะครับผู้บังคับหน่วยอีกหลายคน นะที่สามารถที่จะปฏิบัติงานในภารกิจนี้ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำสูงสุดว่าผู้นำสูงสุดเนี่ยจะตกลงใจยังไงแล้วก็จะกำหนดทิศทางในการปฏิบัติอย่างไร
ครับ ครับ ต้องถือว่าการตัดสินใจคราวนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ
ครั้งสำคัญ
ครับ
นะครับ
ท่านใดจะมีประเด็นครับ
ขออีกนิดนึงคะขอเสริมตรงท่านเพื่อให้ความมั่นใจนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือท่านกนกเนี่ยนะคะท่านเกษียณแล้วอย่างที่ท่านว่านะคะแต่ว่า วันนี้นะคะที่เราออกมาเนี่ยมองปัญหาแล้วก็นำเสนอปัญหาแล้วหาทางออกปัญหา นะคะวันนี้ชัดเจนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อยากฝากคนทหารแล้วก็ผู้ที่ดูแลความมั่นคงของประเทศค่ะ
ครับ
นะคะว่าอย่าให้เป็นภาระของประชาชนอย่างเดียวเท่านั้นเวลานี้ลำบากมากแล้วนะคะที่เดินทางไกลเนี่ย นะคะ ท่านจะช่วยยังไงนะวันนี้ชัดเจนแล้วค่ะ
ครับ
เอาเทปเนี่ยไปดูนะคะตัดสินใจซะเถอะค่ะ
ครับ ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับเวลาหมดลงนะครับแล้วก็เป็นวาระสำคัญของผู้ที่มีหน้าที่อย่างสำคัญในการทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยอย่าผลักภาระมาให้แค่ประชาชน และท่านเหล่านั้นท่านสามารถติดตามความจริงเหล่านี้ได้ว่าเมื่อความจริงปรากฏ และการดำเนินการทั้งหลายไม่ได้เป็นไปตามครรลองที่ท่านจะสามารถปกป้องแผ่นดินได้ท่านจะตัดสินใจอย่างไรและเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญเวลาของรายการหมดลงนะครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมและก็ทั้ง3ท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ